ไม้เซลฟี่อันนี้นะครับเป็นไม้เซลฟี่รุ่น l สิบหก นะครับผมซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะจะมี l สิบหก กับ l สิบหก ดี นะครับ l สิบหก ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีไฟนะส่วน l สิบหก ดี จะมีไฟนั่นเองนะครับซึ่งไม้เซลฟี่อันนี้นะครับผมใช้บ่อยมากๆเลยนะครับและตอนนี้สินค้าที่รอรีวิวก็เยอะมากๆเลยนะครับก็เลยรอไม่ได้แล้วนะก็เลยรีบจัดตัวนี้มาใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับและสายถ่ายคลิปถ่ายรีวิวก็ไม่ควรพลาดไม้เซลฟี่ตัวนี้นะครับไปดูกันเลยนะครับ พอแกะมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับของที่เราจะได้นะครับก็จะมีไม้เซลฟี่กับคู่มือนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของไม้เซลฟี่นะครับผมตรงนี้ก็จะมีรีโมทให้ด้วยนะครับเราสามารถเลื่อนขึ้นนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อทำการกดรีโมทได้เลยนะครับส่วนขาล็อกตรงนี้นะครับเราสามารถใส่ไฟวงแหวนก็ได้หรือว่าจะไปใส่กล้อง GoPro หรือว่าขาหนีบสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถกางออกมาใช้งานได้นะครับตัวนี้จะเป็นที่หนีบสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับผมเรากางขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็กางแขนของเขานะครับออกมาแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถง้างได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถล็อกได้นะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการสำหรับไม้เซลฟี่นี้นะครับสามารถยืดได้ยาวสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบสามเซนติเมตรเลยนะครับเดี๋ยวจะยืดให้ดูนะครับผมส่วนตัวขานะครับเราก็ใช้นิ้วนะครับแหย่เข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็กางออกได้เลยนะครับอ่ะแล้วเราก็วางลงไปนะครับผมอันนี้ก็คือการยืดสุดแล้วนะครับจะอยู่ประมาณปลายจมูกของผมเลยนะครับแล้วเราก็นำสมาร์ทโฟนของเรานะครับไปใส่ได้เลยนะครับผมเราสามารถปรับมุมถ่ายได้นะครับเพียงแค่เรากดลงไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกไว้นะครับเราก็จะได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับและขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเราจะต้องยกก้านตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็หมุนนะครับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับและถ้าหากว่าเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับเราก็กดก้านตรงนี้ลงไปนะครับตัวหมุนก็จะถูกล็อกอยู่นะครับจะไม่สามารถหมุนได้นะครับหรือว่าสายท่องเที่ยวนะครับผมก็ทำเป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับผมก็กดเข้ามานิดนึงนะครับใครชอบถ่าย Vlog ท่องเที่ยวนะครับผมก็สามารถใช้ไม้ตัวนี้ได้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับสามารถถือมือเดียวได้สบายๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจไม้เซลฟี่ดีๆแบบนี้นะครับสามารถแตะสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ